ยายแนะนำตัวมึงรู้ยายซื้อแนวเลยอยู่บ้านเลขเลขที่เท่าเลอ
ยายเบาชื่อว่ายายเบาเด้ออยู่บ้านเลขที่ยี่สิบแปดหมู่สี่ซันเวจ้า
ปีนี้ยายได้รับการสนับสนุน งบประมาณ บ้านพ่อเพียงซ่อมแซม บ้านที่ทรุดโทรมนี่ยายมีความรู้สึกในเลอ
มีความรู้สึกดีใจจ้าดีมกดีใจแล้วเพิ่นมาซ้อมมาแซมเฮอกะ ยายกะย่าห้าเทินโหกะ ได้มองลบมองสนกะดีละดี
อืม
เออทางลงเพิ่นซอยกะ ดีสนับสนุนขอบคุณเพิ่นหลายๆจ้า
อ่า พ่อช่อยายเอ้ยพ่อช่อซอยนี่
แน่เออพ่อจ้อ
ลงในละซอยมาแต่ว่าผ่านพ่อช่อมายายก็
เออ เออ
ดีเจอเนาะ
ดีเจอ
อ้าว
ผู้เอ็ดมากกะทั้งเขาลุงดับเพศทั้งพอเพิ่นทั้งเกศเบาะสบานพร้อมภาพกับเดียวกะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อยายกะขอบคุณยายเพราะว่ายายได้อบอุ่นแล้ว
ผมชื่อนายช็อกนามสกุลเชื้อคำตา
อ่า
อยู่บ้านเลขที่ สองเจ็ดหกครับ
อืม
หมู่หนึ่ง ตำบลกกตูม
อืม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ
อืมบัดนี้ถามว่า เจ้ารู้สึกในเลิศที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณบ้านพอเพียงชนบท สร้างเฮอเรียบร้อยแล้วนี่ได้ความรู้สึกในเลิศ
ก็เจอแล้วครับ
เออ
ชื่อเจอครับ
แต่ก่อน เออแต่ก่อนนะเฮือนเจ้าเป็นแนวเลิศ
แต่ก้อนก็เฮือนกะมีสมบูรณ์ก็ร้อยอ่ะ
อืม บ้านนี้สร้างแล้วแนวนี้นี่กาวะ ละ มันละโหละผลึกคือแต่เก่าอยู่บ่
มันมีโฮแหละครับบ้านนี้
เออพอเจอเนาะ
คลดีแล้วบ้านนี้ครับ
เออ
พ่อเจอหลายครับ
เออเอา วันนี้ยายแนะนำตัวนะครับ
นางสนทิศอุโท
ซื้อ อืม
บ้านเลขที่ร้อยสามหมู่ที่สาม
เฮือนยายนี่สภาพเฮือนยายนี่แต่เก่ามันเป็นแนวเลอ
โอ้ยมันกะสุกชุ่มอยู่นั่นแล้ว
อืม บัดนี้หลังจากได้ซ่อมแล้วนี่ยายคิดว่าแนวเลอ
เออยายก็ดีใจอยู่ลูกหลานก็ได้มองอยู่มองเช่าแล้ว
อืม อืมเอาขอบคุณยายหลายๆครับ
ผมนายสนองจันดี บ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์หมู่สิบเอ็ด ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับผม คือบ้านผมนี่ แต่ก่อนสภาพบ่ดีครับฝนตกกับหัวฝาแอมกับบ่ดีครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ได้รับการซอยเหลือและรู้สึกว่าสภาพดีขึ้นครับ
เอาแนะนำตัวซื้อว่าในเลอ
นายเวิร์น เวิร์นสวรรค์ยาตะโคด
อยู่บ้านเลขที่เท่าเลอ
สองหนึ่งแปดเลย
หมู่เลอ
โมสะโมสิบสาม
เฮิรนเจ้านี่แต่เก้านะสภาพมันเป็นแนวเลอ
เป็นในนี่แหละ
เป็นเพอเป็นแนวนี้
เป็นน้อย
โอ้
ไม่ได้เงิน
มันทรุดโทรมเนาะ
จ้า
บัดนี้หลังจากได้ซ่อมแล้วนี่ คิดว่ามันละเป็นแนวเลอดีขึ้นบ่หรือแนวเลอ
วัลดีหุ่นอยู่ได้
เออเอา
เออ
บัดนี้ผมลาถามลุงเด้อลุงซื้อวันในเลอ
ครับ ผมนายเม่งลินพ่อค้า
ในมิ่งบอกอยู่บ้านเลขที่เท่าเลอ
บ้านเลขที่หกสิบแปด
หมู่สิบหกเนาะ
หมู่สิบหก
เออปีนี้ได้รับสนับสนุนงบประมาณบ้านพ่อเพ่งชนบท
ครับ
นะครับก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนี่แต่ก่อนมันเป็นเลอจังจังขึ้นจะได้จังขึ้นจะขอ
ตะกี้ฝนตกมันก็โหและหลังคาครับ
อืม
มันนอนไม่ได้เลยแหละ
แต่บัดนี้เอ็ด บัดนี้เอ็ดแล้วแล้วนี่กาวาเราเป็นเลอ
ก็ดีกว่าเก่าแล้วครับเดี๋ยวนี้
อืมกะมีความรู้สึกเลอหลังจากได้เอ็ดแล้วนี่
ก็พูดเจออยู่ครับ
เออ เอาละ ละเฮิน ใช้ภาษาถิ่นเว้าเป็นภาษาถิ่นภาษาไทยบลูเฮาเออกะเว้าซื้อเว้าหรือเว้าคือเว้าเมื่อกี้นี้เอาลองมึงดู
แต่นเฮา
อืม ลุงวัดเจ้าทำ
ดีใจฮะเลยฮะ
เจ้าทำเป็นภาษาโซเอามาเว้า
ไปสมองบูภาษาไทยกักดบตาดุงชื่อเลย
อืมกักเอิร์ด
แน่ ว่าไงก็บ่พอใจนะนู่
เว้า
เออกักกักเทียบเลยเอิร์ดอ่ะ
เออ
สบายกูเทียบเอิร์ดอ่ะ
อืมเป็นก็เราต้องกี่กะเมื่ออินทอต้องเป็นฮะ
เออแล้วเติ้งเป็น
เออ
อืม
บันไดก็
เย็นตะไมจุมันฟ้า
เป็นก็เราะนู่
เราะได้เลยมองเท้า
เออ
เออเอาขอบคุณหลายๆครับเอาท่านนี้ละได้การ เอาเชิญครับลุงกระบายครับแนะนำตัวครับ
ผมซื้อนายการระบายแคมโนด
อยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบหก
หมู่เลอลุง
โอ้หมู่แปดน้อยหมู่สิบหก
หมู่สิบหกนะครับบ้านนี้สภาพบ้านลุงเนี่ยแต่ก่อนที่ทาง เอ่อสภาพตำบลเพิ่นมาสร้างเฮือนนี่สภาพบ้านลุงมันเป็นอะไร
โอ้ยสังกะสีมันมีดีสังกะสีเก้า
อืม
บ้านนี้มันโหโหแล้วแหละขอ
อืม
ขอนำประสาทบุญเพิ่น
อ่า
เพิ่นก็สวยมาทันทีรถว้ายนี่ได้
เออ บ้านนี้บ้านนี้ลุงหลังจากซ่อมแล้วนี่ลุงมีแนวความคิดว่าในเลอหลัง
โอ้ยมันก็ดีขึ้นเท่าไหร่
อืม
สังกะสีไม่เนาะ
อืมเอา
ดีมัดชวนเลยบาน
เออลุงก็ขอบคุณเนาะ
ขอบคุณมากตัวนี้นะ
อ้าวครับในการ แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะจันนั่งสมรมุนเสนาจ้า
อยู่บ้านเลขที่เท่าใด
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเข่าจากหมู่สิบสอง
บ้านเจ้าแต่ก่อนที่ยังบ่ได้ซ่อมนี่มันสภาพจังได
ก็สุดส้มมีรอยหัวจ้าอยู่ก็บ่ค่อยได้จ้า
หลังจากซ่อมแล้วเจ้าคิดว่าจังได
ก็ไข่แน่จ้าบ่หัวก็สบายขึ้นหลายจ้า
อืม
ผมนายประสบชัยประสมศิลป์อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบสอง
อืมอืมเนาะเอาขอถามว่าแต่ก่อนเฮือนลุงนี่มันมีสภาพแบบใด
สภาพบ่มีฝาครับ
เออบ่มีฝาเนาะ บ้านนี้ ได้รับการซ่อมแซมใช้ฝาใช้หยังแล้วนี่ลุงคิดจังได
โอ้อยู่ดีสบายดีใจแล้วครับ
เออเอา ขอบคุณหลายๆเนาะ
ครับ